กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ดัชนีหุ้นไทยปิดทำการซื้อขายตัวเลขนิ่งแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะเรามาทบทวนดู5อันดับหลักทรัพย์กันสักหน่อยค่ะ ช่วงก่อนที่จะปิดทำการซื้อขายลบ 9 จุดนะคะ ตอนนี้ติดลบลงมาค่ะ 8.87 จุดที่ระดับ 1,568.68 จุดนะคะ แนวรับพรุ่งนี้ 1,560 นะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,575 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่เบาบางนะคะ เพียงแค่ 41,000 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะคะ ITD ยังคงปิดไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือ 7 บาทได้นะคะ อยู่ที่ 6 บาท 90 ค่ะก็มีแรงเทขายทำกำไรนะคะ อย่างว่าค่ะขึ้นมาเยอะนะคะ จาก 4 บาทกว่าก็ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เกือบ 7 บาทแล้วนะคะ ย่อแล้วจะไปต่อไหมก็ต้องลุ้นกันค่ะ ส่วนตัวของ S นะคะก็ถือได้ว่าลงมาค่อนข้างจะหนักนะคะ 13% แต่ว่าก็ยังสามารถขึ้นมาปิดยืนที่ 10 บาทได้ค่ะ มีโอกาสที่อาจจะย่ออีกนะคะ เมื่อสักครู่คุณธีรศักดิ์บอกนะคะ ตัวของเจลเองก็บวกขึ้นมา 3% ค่ะ ยืนที่บาท 21 สตางค์นะคะ ตั้งแต่ขึ้นมายืนเหนือ 1 บาทได้นี่ก็วิ่งต่อเนื่องเลยจริงๆค่ะ ส่วนปตท.เองก็แกว่งตัวนะคะ จริงๆ ถึงแม้ว่าจะลงบ้างขึ้นบ้างก็ถือว่าเป็นการ sideway up ค่ะ เพราะว่าราคาค่อยๆ ขยับฐานขึ้นมาข้างบนนะคะ ตอนนี้ค่ะย่อตัวลงไป 2% 2 บาทนะคะ ยืนที่ 384 บาทค่ะ และตัวของ TMB นะคะ ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 3 บาท 12 สตางค์ค่ะ เราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากฟังมุมมองของอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ ไปพูดคุยพร้อมๆกันนะคะ กับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ KT ซิมิโก้นะคะ เราอยู่ในสายกับคุณเจริญ เอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนวันครับ
ค่ะ คุณเจริญคะหุ้นลงแรงจังเลยนะคะ วันนี้ดูแนวโน้มแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าตลาดช่วงเวลานี้เองเรามองตลาดเป็นตลาดไซด์เวย์มากกว่า
ค่ะ
นะครับคือมีโอกาสย่อลงจริงแต่ผมคิดว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับฝั่งซื้อมากกว่า นะครับคือต้องบอกว่าอย่าเพิ่งไปกังวลกับตลาดนะครับเพราะในเชิงช่วงนี้เองในเชิงปัจจัยเนี่ยเราไม่เห็นมีอะไรที่มันเป็นลบหรือว่าเป็นอะไรที่มันจะมากระตุ้นให้ตลาดมันลงหรือว่ากดดันให้ตลาดหุ้นลงอย่างที่แรงๆคงไม่มีนะครับ
ค่ะ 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 ตลาดลงมาให้เราซื้อ LTF หรือเปล่าคะ
LTF เองจริงๆผมเชื่อว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่เขารออยู่แล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเขาไปลงมาเนี่ยเขาก็จะคงทยอยเข้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองจริงๆว่า LTF ถ้าชัดเจนมากๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนหน้ามากกว่านะครับ
ค่ะ อย่างนี้แล้วพรุ่งนี้คุณเจริญประเมินกรอบแนวรับแนวต้านดัชนียังไงคะ
ครับช่วงนี้เรามองกรอบก็คือมาสัก1560นะครับ 1550ครับต้านก็คงมองไว้ที่1587นะครับก็ยังมองเหมือนเดิมว่าตลาดหุ้นแม้ว่าย่อลงมาไม่ได้มองเป็นลบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมองภาพรวมตลาดเชื่อว่าสุดท้ายนั้นน่าจะขึ้นไปข้างบน
ค่ะ Strong Support 1,550 รอบนี้น่าจะรับอยู่ไหมคะ
ผมว่ารับอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆในช่วงรอบนี้จะเห็นว่าพอตลาดลงมาต่ำกว่า 1570 ปุ๊บเนี่ยจะเริ่มมีแรงซื้อแล้วก็เด้งกลับได้เสมอนะครับซึ่งรอบนี้เองผมก็ยังเชื่อว่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้เองถ้าดูไว้ให้ดีก็เห็นว่าที่หุ้นมันลงเพราะหนึ่งไม่ปัจจัยสองหุ้นที่โดนขายลงมาเนี่ยเป็นหุ้นตัวเล็กถึงส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดเราตอนนี้คือกำลังพยายามที่จะมีการเปลี่ยนกลุ่มลงทุนใช่ไหมคะ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าตลาดขึ้นไป 1,600 เนี่ยมันควรจะเป็นพวกไซส์การใหญ่ขึ้นไปมากกว่านะครับ
ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์ช่วงนี้นะคะ จะต้องปรับพอร์ตยังไงดีคะ แล้วก็วิธีการโยกกลุ่มของนักลงทุนเนี่ย เราจะต้องรอสลับแบบไหนคะ เราต้องรอให้เซ็ตนั้นลงไปที่บริเวณแนวรับแล้วค่อยทยอยช้อนซื้อหรือว่ายังไงดีคะ
ครับก็คงต้องแบ่งเป็นสองลักษณะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่เล่นรอบใหญ่หน่อยนะคือเล่นว่าเราถึงช่วงเดือนหน้าเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าลงมาแถวเนี้ย1560 1550แถวเนี้ยผมคิดว่าเป็นการซื้อสะสมได้ นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นสั้นๆในช่วงแบบที่2 อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าลงมาก็ตั้งรับได้ขึ้นก็ขายออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็ เวลาที่เราจะเลือกหุ้นลงทุนนะคะคุณเจริญจะมองว่าเราควรจะต้องเลือกกลุ่มไหนยังไงดีคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้เองเราต้องย้ำความจริงอย่างนะครับว่า หุ้นที่มาเนี่ยมันค่อนข้างจะหมุนตลอดเวลา นะครับนะคือมันไม่ว่าเล่นตัวเดียวแล้วเล่น
ค่ะ
ลากขายาวไปเลยไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในแง่ก็คงก็ต้องมองที่กับจุดเดิมคือมองที่พื้นฐาน แต่คำถามคือกลุ่มไหนเนี่ยผมเชื่อกลุ่มแบงก์ยังน่าสนใจ นะครับเพราะว่าอย่างเช่น
ค่ะ
K-Bank เนี่ยนะครับราคาทำนิวไฮได้ นะครับแล้วราคาก็ไม่ลงด้วยนะฮะ
ค่ะ
ผมยังมองว่า K-Bank กรุงไทยแบงก์ BBL SCB 4ตัวนี้ยังเป็นหุ้น core port หลัก
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าสนใจส่วน
K-Bank กรุงไทยแบงค์นะคะ
ถัดย่อลงมาจะเป็นกลุ่มผู้รับเหมานะครับ
ค่ะ ผู้รับเหมานี่โอ้โห ITD มาร้อนแรงเลยนะคะ เมื่อเช้าขึ้นไป 7 บาทด้วยนะคะ ยังตามได้เหรอคะ
ครับ
ITD ค่ะ
เรายังมองว่ามันยังไปได้อยู่นะฮะนะครับก็คิดว่าแนวต้านนี่มองถึง7
ค่ะ
บาทกว่าๆเลยนะครับก็คิดว่ายังได้อยู่แล้วก็อาจจะมอง
ค่ะ
ITD ช่วงนี้เองก็อยากมองหนึ่งตัวที่เรามองเพิ่มไปคือตัวของยูนิคครับ
ค่ะ ยูนิคนะคะ ยูนิคนี่โดดเด่นใช่ไหมคะ
ครับผมครับยูนิคเราถือว่าราคามันพักตัวมานานนะครับแล้วก็โอกาสที่จะคว้างานเขาก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ยูนิคนี่ขึ้นไป 13 บาทรอบที่แล้วก็ลงมาที่ 10 บาทนะคะ รอบนี้มีโอกาสที่จะทำ new high ใช่ไหมคะ
ก็ยังหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่ารับเหมาที่ตัวที่ตามได้จริงๆ ถ้าดู upside กันจะเป็นตัวยูนิคนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มอื่นๆล่ะคะ คุณเจริญคะ กลุ่มพลังงานเป็นยังไงบ้างคะ
กลุ่มพลังงานนี่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้เองเนี่ย ถ้าเล่นกันจริงๆต้องบอกว่าเขามองกันตัวเดียวคือตัวปตท.
ค่ะ
นะครับส่วนพลังงานทางเลือกเรื่องอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเอากลุ่มหลักพลังงานก่อนคือตอนนี้บอกว่าปตท.ตัวเดียวที่เด่นสุด
ค่ะ
ในกลุ่มย่อลงมาในกลุ่มเขาแบบเป็นปตท. GC สผ.ตัวท็อปเอยเนี่ยหรือบางจากเอยเนี่ยต้องบอกว่าราคาค่อนข้างจะดูนิ่งกับดูทรงมากกว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วหุ้นแนะนำวันนี้คุณเจริญแนะนำตัวไหนคะ
ครับวันนี้แนะนำมาในวันนี้เรามองตัวของสวัสด์นะฮะ
ค่ะ สวัสดีรู้สึกจะปรับฐานมาพักใหญ่
นะครับ
ๆ แล้วนะคะ
ใช่ครับนะฮะเพราะว่าเราถือว่าราคาหุ้นมันยืนทรงตัวมาช่วงหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเชิงของ
ค่ะ
เรียกว่า pattern ของการเทรดหรือว่าเชิงของกำไรเนี่ย ปี Q3 ที่ผ่านมาก็เติบโตดี นะครับซึ่งเราก็จะบอกว่ามันยังมี
ค่ะ
growth อยู่โดยเฉพาะในเรื่องของ ROE ของเขาเนี่ยซึ่งมันสูงถึง 20 28 29%
ค่ะ
นั่นหมายความว่า CQ ในเชิงของพื้นฐานก็อยู่ แล้วผมก็มองว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่เป็น growth ตามเศรษฐกิจที่มันกำลังจะฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ อย่างนั้นขอแนวรับนะคะ แนวต้านแล้วก็ราคาที่เหมาะสมด้วยค่ะ
ครับแนวรับตอนนี้เรามองอยู่ 20.7 นะครับตั้งก็มองอยู่แถวนี้ฮะ
ค่ะ
21.9 ถ้าผ่านได้ก็มองว่า
ค่ะ
23.2 คือไฮเดิมนะครับเราช่วยกลับไปที่ไฮเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวของพื้นฐานเนี่ยมองอยู่ 23 บาท
ค่ะ ก็ใกล้ๆไฮเดิมเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นของปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณเจริญมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณเจริญ เอี่ยมพัฒนธรรมนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ KTC b i g o ค่ะ มองนะคะว่าการปรับฐานไม่ได้น่ากังวลใจนะคะ ลงมาก็ซื้อค่ะ ถ้าหากว่ามีเงินนะคะ แต่ว่าเลือกให้ถูกตัวค่ะ ก็อาจจะต้องไปที่หุ้นพื้นฐานดี แล้วก็มีupside นะคะ เมื่อสักครู่ก็มองให้ออกกันแล้วหลายตัวเหมือนกันว่าจะเป็นกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างที่ยังพอจะมีupside บางตัวนะคะ บางตัวขึ้นมาเยอะแล้วก็ต้องจับจังหวะให้ดีนะคะ รวมไปถึงกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ด้วย ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ จับจังหวะของการลงทุนให้เหมาะสมค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคเย็นแล้วนะคะ อีก1ชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงาน และ ทีมงานของรายการ Stop Loss นะคะ ต้องลากันไปก่อนในช่วงภาคเย็นนี้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ